ของวังมาก
ครับ
กลุ่มของวังมากนะครับ พอเราได้ข้อมูลทั้งสองส่วนมาแล้วเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนขยายที่ 1,600 เท่า
1,600 เท่าเลยนะครับ
นะครับทำไมถึงขยายที่ 1,600 เท่าเพราะเราจะดูความหนาแน่นที่เกิดขึ้นในเนื้อของพระจริงๆเป็นเหมือนที่ผมพูดไว้ว่าเป็นเนื้อดินเกาหลี
ดินเกาหลี
ดินเกาหลีจะเป็นลักษณะของดินที่มีความละเอียดคือกลุ่มที่เอามาทำเครื่องกางใส
ครับ
เครื่องเบญจรงค์ จะมีความละเอียดอยู่ในตัวเอง
แล้วก็แกร่ง
แล้วก็หนึกแกร่ง
หนึกนุ่ม
หนึกแกร่งครับไม่ใช่เรื่องหนึกแกร่ง
อืม หนึกแกร่งเลย
หนึกแกร่งเลยนะ
เหมือนชาม
เหมือนถ้วยชามสามโลกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเรามองอีกทีนึงก็จะคล้ายๆกับปูนเพชร
ครับ
หรือว่าปูนเกาปูนกางใสนะ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ตัว ก้างปลาที่อยู่ในองค์พระนี่เป็นก้างปลาจริงๆ
ครับเดี๋ยวผมจะไปให้ข้อมูลตรงนั้นเพิ่มในเมื่อเราได้ข้อมูลของพระแล้วเนี่ยก็คือเนื้อหาพระแล้วเนี่ยเป็นเนื้อดินเกาหลีแล้วนะครับ เราดูข้อสงสัยที่ว่าข้อสงสัยที่บอกว่าก้างนี้เป็นก้างปลาจริงไหม หรือว่าเป็นเรซิน
ครับ
นี่คือที่ผมสอนไปที่ก้างปลาคุณเห็นก้างลักษณะก้างปลาเป็นแคลเซียมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แคลเซียมมันจะเกิดจากลักษณะของการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตในเนื้อพระในเนื้อของก้างปลา
ในเนื้อของแกนก้างปลา
ในเนื้อของปลา แกนก้างปลา
ครับครับ
แล้วก็คราบลักที่มาลงเนี่ยแห้งเหี่ยว
ครับ
แสดงถึงความทันยุคที่สร้าง สบายใจแต่เพียงแต่ว่ายุคนี้เป็นยุคปลายเท่านั้นเอง
อืม ครับ
เพราะในกลุ่มของพระที่มีการฝังก้างปลาและมีการสร้างตั้งแต่ยุคต้นจนถึงยุคปลาย
ครับ
แต่ราคา
ประวัติของก้างปลาสักนิดหนึ่งทำไมท่านถึง
ประวัติของก้างปลาได้เขาเปรียบให้เรารู้ว่าเราอย่าไปยึดติดกับ
ฝังก้างปลา
รูปลักษณ์ สุดท้ายแล้วเราก็กลับคืนสู่ธุลีดิน
ครับผม
นะครับ
นะฮะ ก็ แล้วเราอยากจะดูตรงเส้นก้างปลานิดนึง ตรงปลายๆโอ้โหนี่มีการงอกคุมหมดแล้วนะ
คุ้มหมดแล้วครับเนี่ย
โอ้โหมีการลงรักปิดทองด้วย
เขาลงรักเอาไว้ครับเพื่อรักษาเอาไว้เป็น
เนื้อหนึกแกร่งมากนะฮะ
แกร่งแกร่ง
กรีดกระจกเป็นรอยนะ
ถามว่ากิ่งกระจกเป็นรอยไหมกลัวพระจะเป็นรอยก่อนเพราะว่าความหนาแน่นเขาไม่ได้หนาแน่นเห
ครับเราคุยกันเล่นๆขำๆนะ
มือนกับ พระกลุ่มพระรอดนะ
อ๋อถ้าเป็นพระรอดนี่เป็นพันปี
ใช่พระรอดมันมีความอายุเป็นพันปี
ครับ งั้นโอเควันนี้เรา ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์บอยศรีคเนโคปานะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ